ก็ก็ต้องขอบคุณ KARMART นะคะ
มองกลางลูก
Cathy Doll ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออม ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
อ่า
อ่า ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าวพี่แฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไห้ร่
ไม่รู ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
เอาจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
ของไม่พอขายจริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
อ่า
ใช่
เออ
ดีใจดีใจดีใจมาก
อ่ะฝากหน่อย
อ่ะให้เราอวยพรสิบห้าปี
ซื้อผ้าปีคามา
อวยพรเหรอ ก็ขอให้ Karmart นะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือ Karmart ทั้งหมดเนี่ย ขายดีนะคะ แล้วก็ผลิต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 ภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ happy สิบห้า ปี anniversary KARMART นะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ go inter ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับเดินทางการไปแฟนมีตทั่วเอเชีย
เอเชีย แทบจะทั่วโลกเลยมั้ง
ก็
ยังยังไม่ทั่วโลกค่ะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่ที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะ ก็เอ่อถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะ คือมันหายเหนื่อยเห็นเห็นเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก
อืมเรา
ค่ะดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่า เขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือพอ
แต่ว่าถ้าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดี เราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือ
อ่าอ่าอ่า
bye bye อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าทุกคนแบบแบบมีมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แต่แต่ละเมืองแต่ละเมืองที่ไปมันแตกแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือน่
ใช
เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่างกันไหมก็ แทบจะไม่ไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับที่เข้ามายังไง
มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบโอ้โหฝูงชน
อ๋อ ก็อืม จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปไปไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขาเอ่อก็วอนให้แฟนๆแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
คืออยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วย กลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเอง
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนๆก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆล้มเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
อืม
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่หรือไม่อยากให้เจ็บเลย
อ่า
แต่การการ
ใช่
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างอย่างอย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็คือแบบถูกเบียดออกมาเลย
เออ ถูกเบียดไปเป็นแฟนคลับแล้ว
คุณก้อยคุณก้อยโดนกันออกจากแถว
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็เออเราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า
เออ
นี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยใช
อื
เออ
่
ม
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนบัตรที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
เออที่มีจุดที่มันถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อ ใช่ก็มี แล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาเขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วหนูก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ticket ใช่
เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนกันนะ
เออ
พิมพ์มา
ไม่ใช่หรออีกอันนึงหรอก็เลย
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่ที่บอกว่าที่ก็เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว
เออ
คืออันนี้ป่ะ
ใช่ไหมใช่ตุ๊กตาไหม
หรือเรื่องอันนี้ไหมหรือคนละอันหรือคนละ
อันนี้คือล่าสุด
เอา
เคสกัน
ที่แบบตุ๊กต
ใช่ล่าสุดล่าสุดอ่ะ
อืม
า
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
ดิ
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษ
หน้าเรา
หรือ
นะคะ
มาโดนตัวเราเนี่ยหรอ
ว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ๋อ
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างงี้
ใช่แต่ว่าคือด้วย ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามาจู่โจม
จู่โจม
น่าจะน่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่
น่าจะอันนั้นนะคะ
ตกตกใจเรื่องเราเปลี่ยน
เรื่องราวเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว
แต่แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่าก็มาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างคะ
ที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแสดราปฏิทินกระแสดราม่าปฏิทินกับพี่โป๊ป
อ่ะไม่อ่ะอย่างปฏิทินปฏิทินอ่ะปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้างที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ป่าวะ
เกิดกระแส อ่า ดูดูดูแนดูดูแนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อย
ใช่ใช่
เออ
พอใจ
อ๋อจริงๆมันก็ตามบี
อืม
ต้องตอบเลยยังไงอ่ะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
เออเออเออ
ใช่ไหม
อืมไม่ไม่ได้คือคือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอดแล้วส่วนตัวหลิงเองก็
อืม
ก็ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดนึงอะค่ะใช่
อย่างอย่างอย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจจะอาจจะด้วยเลนส์มันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มันอาจจะดูเป็นเลนวาย
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นรู้ความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ชิดกันเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เอ
ก็อยู่ตามความ
ไป
อ
เหมาะสม
ดูมัน
ไม่นะ
ก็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 คงทำตามทำตามความ
รอเลย
อืม
เหมาะสมที่ที่พี่พี่ทีมงานให้ทำ
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่งอ
อืม จนช่องสามต้องออกมาต้องออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ป ก็เออ ตัวตัวหลิงเอง ยังไงอะจริงหลิงจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
อ๋อไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่หลิงหลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษเออเขาว่าพี่โป๊ปว่ายังไงนะ
เออ
เขา
จริงๆครับ
ไม่ไม่
มีคนมีคนไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
discredit พี่โป๊ปหมายว่าไป
เออ
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เออเรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่อะไร
โป๊ปอะไรเงี้ยไปขุดมา
เอางี้ลูกแล้ว
ไปขุดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเรา
เอางี้ลูกลูกฝากฝากบอกถึงแบบ
ถามถึงแล้วกันหลีกหลีก
เออ
คนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่น
อ๋อ ค่ะก็ก็วอนทุกคนนะคะอย่าอย่า ใช้เขาเรียกว่าคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบจิตใจอีกอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะเออผมก็อาจจะต้องต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเรา
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เออ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
เหตุการณ์
ใช่
อ่ะ
เหตุการณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เออ เขาให้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามีเอ่อแฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบอาชี้แจงอะไรอย่างงี้ละกัน
ไปต้องออกจดต้องออกจดหมายฉบับที่สอง
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นเป็นเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่ที่นิสัยดีค่ะใช
ใช่
อ่า
่
แต่แต่แต่
เพราะฉะนั้นแบบไม่เป็นไรเลย พี่ๆน่ารักกับเรามากค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
ต่อเดี๋ยวจะถามเรื่องนี้
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
อ่าพี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
ใช่
ชื่นใจเนาะ
เขามาร้องแต่ห้าปีไอ้ห้าทุ่ม
ดี
รอของคืนคืนก่อนวันที่
เออ
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน
แจกรอข้ามคืนกันเลย
เรารู้สึกไงบ้างเขาทุกเขามาแบบเฝ้ารอ
ทุ่มเทเนาะ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะ บางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่า คุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับกับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเรา แต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือคือไม่อยากให้ให้รอข้ามคืนมากกว่า
ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
คือเขาเรา เราไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่าข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่ายสามอะไรเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
้ อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน
อ๋อ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ